เมื่อปรมาจารย์นักประดิษฐ์ได้ลงมาเองหายนะของพวกเบนได้มาถึงแล้ว มันสามารถให้เข้าอัลติเมทิกได้อย่างง่ายดายแถมในตอนนี้พวกเบนก็ตายกันหมดเลยนะครับ อะไรมันจะโหดขนาดนั้น และเรื่องราวในตอนนี้จะเป็นยังไง กดไลค์เพื่อให้หำใหญ่ เตรียมตัวรับชมกันได้เลยครับ เริ่มเรื่องมาที่โรงรถของเควิน ในตอนนี้ก็ได้มีเอเลี่ยนสุดไฮเทคตัวหนึ่งได้บุกเข้ามา โดยตัวนี้เป็นถึงปรมาจารย์ด้านเทคนิคที่เป็นผู้คิดค้นประดิษฐ์หุ่นเทคกระดอนพวกนี้ ซึ่งปกติมันก็จะไม่โผล่หัวมาให้เห็นแบบง่ายๆ แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้มันจะตามหาอะไรบางอย่าง เควินที่ได้เห็นแบบนั้นก็เลยมาถามกับมัน ว่าระหว่างหมัดกับส้นตีนมึงจะเอาอะไรก่อนดี แต่ตัวนี้มันก็ไม่ยอมพูดอะไรเลย แถมยังสามารถจัดการเควินได้อย่างง่ายดายอีกซะด้วย กระสอบทรายยังไงกระสอบทรายอย่างนั้นเลยตัวนี้ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาในเช้าวันถัดไป เกวนก็ได้มาปลุกเขาที่โรงรถ และก็ถามว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เควินจึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ว่ารอบนี้ซวยของจริงแล้ว ตัวพ่อของพวกมันออกโรงเอง และดูเหมือนว่าเป้าหมายของมันในครั้งนี้จะคือเบน เพราะตอนในระหว่างที่กำลังต่อสู้ เควินก็ได้ยินแต่มันพูดถึงออมิทริก ไหนๆก็พูดถึงไอ้เบนละในตอนนี้ก็กำลังตีเทนนิสกับจูลี่อย่างสนุกสนาน แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถสู้เธอได้เลยก็แง่สินี่มันระดับโลกเลยนะเว้ย ไอเบนที่ไม่อยากยอมแพ้ ก็เลยแปลร่างเป็นไอโคไอโค แยกร่างออกมาตีสู้เธอไปซะแบบนั้น เล่นไปสักพักก็ได้เกิดเรื่องขึ้นอีกแล้ว เมื่อมียานปริศนาลำหนึ่งบินลงมา ซึ่งรูปร่างนี้ก็โคตรเท่และก็ไฉไลของไอปรมาจารย์นักประดิษฐ์ของเรานี่เอง ไม่รอช้ามันก็ได้มาจับเบนกลับไป เรียกได้ว่าพันผ้ากลับไปก็นึกว่ามอมมี่เขาได้ถูกจับมาขังไว้เพื่อจะเตรียมเชือด เพราะตอนนี้มันต้องการอัลติเมทิกเขาก็ได้พูดบอกกับมันว่าอัลติเมทิกจะระเบิดขึ้นในทันที ถ้าแขนกูขาด เมื่อปรมาจารย์ของเราได้ยินแบบนั้น ก็ถึงกับหยุดเครื่องอย่างไว ตายห่าขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ มันจึงได้เปลี่ยนไปการแฮกเข้าอัลติเมทิกแทน เบนนี่ก็ถึงกับขำแห้งเลยนะ กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครมันจะทำแบบนั้นได้ แต่หลังจากนั้นเพียงแค่ไม่กี่วินาที ไอเวนนี่ก็สามารถแฮกได้สำเร็จ ในขณะที่มันกำลังจะเข้าไปเอาอัลติเมทิก เกวนก็ได้พาเควินวาร์ปขึ้นมา ไม่รอช้าเขาก็ได้ไปซัดหน้ามันในทันที ปรมาจารย์ของเรานี่ก็ถึงขั้นรีบหนีเลยนะ และก็ได้เปิดการป้องกันภายในอย่างเร็วไว ชิบหายแล้วบรรลัยแน่เลยทีนี้ กลไกภายในยานก็ได้เข้ามาเล่นงานพวกเควิน แต่เกวนก็ได้ใช้พลังของเธอต้านเอาไว้อยู่ แล้วหลังจากที่เบนถูกช่วยออกมาจนได้ ก็รีบจะแปลงร่างเข้าไปต่อสู้ แต่ดูเหมือนว่าอัลติเมทริกจะส่งผลกับเกวนและเควินแทน นั่นจึงทำให้ทั้งคู่กลายร่างเป็นเอเลี่ยน ไอปรมาจารย์ก็ได้ส่งทั้งสองคนให้ออกไปจากนอกยาน เกวนที่อยู่ในร่างของไดมอนด์เฮดก็ถึงขั้นซวยแล้วกูบินไม่ได้ ส่วนไอเควินที่เป็นเจ็ตเรย์แม่งก็หนักไปกว่าเดิมอีก ดันมาทะลึ่งบินไม่เป็น ไม่ได้การและเกวนยังได้ใช้พลังเอเนอร์ไดของเธอ ในการครอบเขาไว้แล้วก็ปล่อยตกลงมา ตัดภาพมาทางด้านของเบน ที่ตอนนี้กำลังหลบหนีจากการตามล่าของปรมาจารย์ โดยมันต้องการอัลติเมทริกไปใช้ในกองทัพทหารเพื่อทำสงคราม เหมือนที่วิลแกตทำกับกองทัพของมันในตอนนั้น เบนที่ไม่ยอมให้ก็ได้หนีมาเรื่อยๆ จนได้มาอยู่ในห้องประดิษฐ์หุ่นเทกาดอน เขาจึงได้นำมือของหุ่นมาใส่ และก็ได้ทำการยิงเลเซอร์ใส่มันแม่งเลย ยิงเสร็จแล้วก็รีบหนีสิครับรออะไร วิ่งไปก็บ่นไปว่ายนาฬิกาบรรลัยมึงเป็นอะไรอีกแล้ว เขาก็ได้จิ้มไปที่อัลติเมทิกแบบมั่วๆ จนสุดท้ายก็สามารถติดต่อกับพวกเกวนได้ และก็ได้ทำให้พวกเธอกลับไปเป็นร่างเดิม เบนบอกว่าตอนนี้กูอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เหมือนโรงงานผลิตหุ่นยนต์อะไรสักอย่าง ทางด้านของเกวนก็ลองนึกๆดู ว่าบางทีอาจจะเป็นที่เดียวกันกับที่ผลิตหุ่นเทกาดอน คอยวากานอสที่จ้างมารอบก่อนก็เป็นได้ ตั้งอยู่กลางถนนมาหลายเดือนแล้ว ยังไม่มีใครมามันออกไปได้เลย แล้วในขณะที่เควินกำลังขับรถพาไป ไอเบนก็ดังจังไรไปเล่นกับนาฬิกาอีกแล้ว เรียบร้อยดีไวมัสจับพวงมาลัยขับรถก็ถึงคราวนรกเลยสิครับทีนี้ แต่จนแล้วจนรอดเควินก็พาทุกคนไปถึงที่หมาย ถึงแม้ว่ามันจะเกือบชิบหายไปหน่อยก็เถอะ ในขณะนั้นเบนก็ได้เปลี่ยนร่างให้พวกเขาอีกแล้ว โดยครั้งนี้เกวนจะเป็นอัพชัก ส่วนเควินจะเป็นนาโนเมกไอตัวนี้น่าจะเล็ก วัดได้น่าจะไม่ถึงเซน จากนั้นเกวนก็ได้แทะยานจนเป็นรูจนทำให้เควินสามารถเข้าไปได้ และก็ได้เปิดประตูให้พวกเธอตามมา ในตอนนี้เบนกำลังจะซวยแล้ว เพราะถูกมัดแขนมัดขา เตรียมตัวจะถูกเชือด แต่ในขณะนั้นนาโนเมกก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน ใช้สายฟ้าแรงสูงช็อตใส่ปรมาจารย์ มันก็ได้เปิดใช้งานอุปกรณ์รับมือ อย่างอีแปะแสดะแกะ เควินก็งงเลยนะ ชื่อหาอะไรวะเนี่ย ปรมาจารย์ก็เลยตบมันไปหนึ่งที นี่ไงละมึงหายงงไหม จากนั้นมันก็ได้ทำการเปิดใช้งานหุ่นเทกดอนทุกตัว ให้ไปจัดการผู้บุกรุกต่างดาวทั้งหมด เกวนจึงได้บอกกับเบนว่ามึงเปลี่ยนร่างให้กูเป็นตัวดีๆกว่านี้ได้ไหม เมื่อซอขอมาก็ต้องจัดให้ ก็เลยจัดการเปลี่ยนเป็นแรดให้แม่งเลย ไอตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องความดีด เหมือนเติมไปเต็มขีด ไล่ฉีกผู้หุ่นจนเละไปหมด ส่วนเควินก็เป็นเอฟบีไล่ขยี้ผู้หุ่นนั้นจนเรียบ ทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าต่อสู้กันอย่างเมามัน เบนได้เปิดใช้งานระบบสั่งด้วยเสียง รีเซ็ตระบบของอัลติเมทริกให้กลับเป็นค่าเริ่มต้น ในตอนนี้เขาสามารถแปลร่างเป็นเอเลี่ยนได้แล้ว ส่วนเควินและเกวนก็กลับไปร่างเดิมหนำซ้ำยังถูกปรมาจารย์จับตัวไว้อีก มันต้องการจะเอาตัวทั้งคู่ ไปทดลองระบบของมัน แต่ยังไม่ทันไรก็ได้มาเจอเบนต่อยซะหน้าพัง นี่ไงล่ะมึงเจอของจริงเข้าไป สุดท้ายมันก็ยอมออกไปจากโลก อับอายกันเลยทีเดียวเชียว ระดับปรมาจารย์ต้องมาถูกวัยรุ่นมนุษย์โลกไล่กระทืบอย่างกับหมูกับหมา หลายวันผ่านไป ภาพก็ได้ตัดมาที่ลัคกี้เกิลที่ตอนนี้ก็ได้บุกมาที่ปราสาทของเฮก โดยเธอต้องการมาขโมยหนังสือเวทมนต์เพื่อตามกลับไปช่วยชามแคสเตอร์ที่เลเทอร์โดเมน แต่ดูเหมือนว่าเกวนจะดวงซวย ในขณะนั้นก็ถูกเฮกจับตัวได้ และกำลังจะถูกจัดการ แต่เธอก็ได้บอกกับมันไปว่า ทั้งหมดนี้ก็เพื่อช่วยหลานของนาย ตอนนี้เธอติดอยู่ในเลเทอร์โดเมน เฮกที่ได้ยินแบบนั้นก็ยอมปล่อยเกวน และก็ถามว่าทำไมชามแคสเตอร์ถึงไม่ยอมออกมา เกวนจึงได้อธิบายให้ฟังว่า เธอต้องการอยู่ที่นั่นต่อเพื่อช่วยคนของตัวเอง ตอนนี้ชื่อจริงของเลเทอร์โดเมนได้เปลี่ยนไปแล้ว และการที่จะเข้าไปก็ต้องใช้พลังเวทมหาศาลอย่างมาก หลังจากที่แอคเคกอได้ถูกกำราบ อันฟารูนก็เหมือนจะถูกส่งคืนให้กับแอคเวเทีย เกวนก็ได้ขอให้เฮกมาร่วมมือกัน ถ้าพลังเวทของพวกเราทั้งสองก็น่าจะเอาชนะมันได้ แต่เฮกก็ไม่เอาด้วย ถึงเขาจะรักหลานของตัวเองมากขนาดไหน แต่ก็ยังไม่มากถึงขั้นจะเอาชีวิตของตัวเองไปทิ้งในมิติสุดโหดนั้น ในเมื่อเฮกไม่ขอเข้าร่วมด้วย เกวนก็ได้กลับมาหาเบนและเควิน ต่อมาทั้ง 3 คนก็ได้พากันไปที่ประตูมิติ เกวนก็ได้คิดค้นทฤษฎีใหม่ เอาคาถามาประยุกต์เป็นสมการอัลกอริทึม เขียนเป็นโปรแกรมเพื่อค้นหาชื่อจริงๆของเลเทอร์โดเมน หลุดไปใหญ่แล้วทีนี้ วิชาเวทมนต์ผสมกับแฮกเกอร์ โดยชื่อที่เกวนคำนวณได้ก็จะออกเสียงว่ายูเนซิส และมันก็ได้ผลประตูได้เปิดออก พวกเขาจึงได้พากันรีบวิ่งเข้าไป เข้ามายังไม่ทันไรก็เจอรับน้องเลย พวกสัตว์ประหลาดก็ได้เข้ามาโจมตี เบนจึงบอกให้เกวนใช้ไม้หน้าของเธอจับมัดพวกเราเอาไว้ จากนั้นเขาก็ได้แปลร่างเป็นฟาสแท็กวิ่งจี๊ดๆอย่างกับเดอะแฟลชพาทั้งสองคนหนีรอดออกมาจนได้ พวกเขาได้เข้ามาอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง และก็ได้มาเจอกับอสูรศิลาพูดได้ ดูเหมือนว่าตัวนี้มันจะเป็นคนดี มันได้บอกว่าตอนนี้ที่นี่เหลือพวกเราแค่ไม่เท่าไหร่แล้ว เกวนก็ได้ทำหาชามแคสเตอร์ เด็กผู้หญิงที่ต่อต้านแอดวิเทีย แต่อสูรศิลาตัวนั้นก็ได้บอกว่า เท่าที่รู้มาฝั่งที่ต่อต้าน ตอนนี้เหลือแค่ข้าคนเดียวแล้วเท่านั้น หลังจากที่เกิดเหตุวุ่นวายเมื่อหลายเดือนก่อน คนอื่นๆก็ถูกจับไปเป็นทาสกันจนหมด และแม่สาวชามแคสเตอร์คนนั้นก็น่าจะโดนเหมือนกัน เกวนได้แกะรอยจากพลังของแอดเวเทีย เพื่อจะได้พากันเดินทางไปหาเขา และเมื่อมาถึงก็ต้องตกใจ เมื่อได้เห็นว่ามันกำลังถูกดูดแมนน่าอยู่ ดูเหมือนว่าพลังจะถูกดูดมาให้พลอยอันนี้ และพลอยก็ส่งพลังไปให้ใครอีกที แต่เควินก็ไม่สนใจ จับเคว้งทิ้งแม่งเลย จากนั้นเกวนก็ได้ใช้พลังจับไอ้เต่านี้เอาไว้ และก็ถามกับมันไปว่าใครเป็นคนทำเรื่องนี้ แอดเวเทียก็ได้เล่าให้ฟังว่ามีโจรมาปล้นอำนาจจากฉันไป แย่งอำนาจอะไรทุกอย่างที่ฉันนั้นเคยครอบครอง เบนก็เลยถามกับมันว่าพาพวกกูไปเจอหน่อยได้ไหม เดี๋ยวอาสาจะกระทืบมันให้ ไอ้เต่าก็บอกว่าได้งั้นตามมา เดินไปสักพักก็ได้พากันแวะดื่มน้ำให้ชื่นใจ และในขณะที่ทุกคนกำลังเผลอแอดเวเทียมันก็ได้เอาอีกแล้ว มันก็ได้ท่องมนต์คาถาเสกปีศาจน้ำออกมาโจมตีพวกเบน ส่วนตัวเองก็ได้แอบหนีไป แต่ถึงจะยังไง สุดท้ายพวกเบนก็สามารถเอาชนะได้ แต่ดูเหมือนว่าศูนย์ศิลาจะไม่สามารถไปต่อได้แล้ว เพราะถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บ กว่าจะกลับมาเป็นสภาพเดิม ก็ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง ซึ่งให้พวกเขารอขนาดนั้นก็คงไม่ได้ จากนั้นเกวนก็ได้สัมผัสหาพลังของเอ็ดวิเทีย และก็ได้รับรู้ว่ามันอยู่ที่หลังเขานี้ แต่เกวนก็แปลกใจ เพราะเธอสัมผัสได้ถึงแมนน่าอื่นด้วย แถมมันยังมีพลังมหาศาลมากๆ ซึ่งคนคนนั้นก็คือชามแคตเตอร์ของเรานี่เอง เพียงการโจมตีครั้งเดียวของเธอ วิญญาณของเอ็ดวิเทียนี่ก็ถึงกับหายไป กลายเป็นเต่าเหลือแต่ซากเลยมึง ชามแคตเตอร์ก็ได้บอกให้พวกเกวนออกมาได้แล้ว เพราะฉันสามารถสัมผัสพลังชีวิตได้ โดยที่ชามแคตเตอร์ต้องทำแบบนี้ ดูดพลังชีวิตของทุกคน มันมีแค่สิ่งเดียวเท่านั้น ก็เพื่อจะคืนชีพพ่อของตัวเองกลับคืนมา เกวนก็บอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎและต้องห้าม แต่ชามแคตเตอร์ก็ไม่สนใจ ทำการโจมตีใส่ทั้ง 3 คน เกวนก็อาสาที่จะต่อสู้กับเธอเอง และบอกให้เบนกับเควินไปจัดการเครื่องมนต์ดำมหาปลัยนั่นซะ เมื่อเจ๊ใหญ่สั่งมา ทั้งสองคนก็ไม่รอช้า จัดการกับลูกจ๊อกแล้วก็ฝากเขาไป แต่เบนและเควินก็พลาดท่า ถูกดูดพลังชีวิตตายหาไปอีกคน เมื่อเกวนได้เห็นแบบนั้น ก็ระเบิดพลังแห่งความโกรธแค้น เผยร่างแอนโนไดออกมา และนั่นมันก็เข้าแผนของชามแคตเตอร์เลย เพราะเธอรอเวลานี้อยู่แล้ว สุดท้ายเกวนก็ได้ถูกดูดพลังชีวิตไป และแม่ชีน้องชามแคตเตอร์ก็สามารถคืนชีพพ่อของเธอได้สำเร็จ โดยแลกกับการเสียไปถึง600,000ชีวิต เมื่อพ่อของเธอได้ยินแบบนั้น ก็ถึงกับต้องตกใจ ทำไมลูกกูถึงได้บรรลัยได้ขนาดนี้พ่อรู้สึกผิดหวังในตัวเธอมากๆ เพราะที่เขายอมสละชีวิตของตัวเอง เพียงแค่อยากให้เธอใช้ชีวิตที่ปกติได้เหมือนคนทั่วไป พ่อก็ได้ขอโทษที่ผ่านมา ไม่สามารถอยู่ดูแลเจ้าได้ ลาก่อนนะลูกพ่อ พ่อรักลูกมากกว่าสิ่งใดก็จริง แต่ไม่สามารถอยู่ทนเห็นสิ่งที่เจ้าทำนั้นลงไปได้ จากนั้นพ่อก็ได้คืนพลังชีวิตให้กับทุกคนพอเบนก็ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา เกวนได้ถามกับชามแคตเตอร์ว่า และนี่จะเอายังไงต่อ จะกลับโลกไปกับพวกกูไหม แต่เธอก็ไม่รู้เลย ตอนนี้เธอรู้สึกว่างเปล่ามากๆ และผมก็จะขอตัดจบลงไว้เพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมต่อไป ขอโทษได้ไหมที่บิดลงคลิปเมื่อวันก่อน พอดีผมเผลอหลับไปจริงๆ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย